รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมบ๊อบสายแข็งนะครับ จากรายการ Street Rider Holiday ออกอากาศทางททบห้าทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ สิบเอ็ดโมงห้านาทีนะครับ เป็นรายการเรื่องราวเกี่ยวกับ พาไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจ โดยผมเนี่ยจะเดินทางไปกับรถคู่ใจนะครับ กับเพื่อนๆในกลุ่มต่างๆ ที่รักการขับขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวในวันหยุดครับ และตอนนี้นะผมมาอยู่ที่หน้าบ้านของเพื่อนคนนี้ครับ อีกคนหนึ่งที่รักการขับขี่มอเตอร์ไซค์ในวันหยุดเช่นกันครับ ส่วนจะเขาจะเป็นคนแบบไหนเป็นคนอย่างไง เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักเขาครับ ไปครับ สวัสดีครับบอย
อ้าวพี่โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับรออยู่เลยรออยู่เลยปะ
ครับไปเดี๋ยวคุยกันหน่อยเดี๋ยวคุยกันหน่อยได้ได้ได้เดี๋ยวคุยกันหน่อยไปไป และนี่ครับคนที่ผมจะพามารู้จัก คุณบอยครับหรือน้องบอยอ่ะบอยเป็นใครทำอะไรมีอาชีพอย่างไงทำมาหากินอะไรบอกเลยครับ
โอเคก็ผมบอยนะครับอ่านรัชตะชัยพุทธดา นะครับอ่าตอนนี้ทำส่งออกชุดว่ายน้ำอ่าบิกินี่สาวๆนะครับอ่าชื่อบริษัท วี อาร์ Something จำกัดนะครับ
ก็คือบอยรู้ว่าเป็นคนที่ทำงาน
ครับ
ทำงานแบบนี้ไม่ค่อยมีเวลาแต่เมื่อว่าวันนี้เป็นวันหยุดเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันก็เลยคิดว่าเอ๊ะวันพระเป็นเกี่ยววันพระด้วย
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยว่าบอยไปเที่ยวกัน
โอ้เยี่ยมเลยพี่
แล้วเพิ่งรู้ว่าเพิ่งมีรถคันใหม่มา
โอ้
นะครับ
กำลังอยากลองเลยครับ
อ่าครั้งแรกคือถือว่าเป็นครั้งแรกเลยไหมครับสำหรับคันนี้
ก็มีขี่ไปซื้อกับข้าวบ้างครับพี่ก็แต่ว่าไกลๆยัง
อ่า แต่ครั้งแรกในการออกทริป
ใช่เลยครั้งแรกครับ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้จะพาไปจะมีใกล้ๆก่อน
ครับ
อ่าอยุธยาครับไปชุดนี้เลยไหม
อืมพี่ว่าไงครับ
<laughs> ไม่ควรครับนะครับบอยโอเค
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนก่อนนะครับขออนุญาตนะครับพี่เดี๋ยวเจอกันนะครับ
ได้ครับบอยครับเดี๋ยวเจอกัน ครับผม
Stell dir vor, diesen Tag, er kommt, bist nicht pleite, hast einen Kite und Urlaub ist schon gebongt. Alle happy, alle fröhlich, alle super gelaunt. Geht dahin ab in den Süden, ja, so ist es ganz genau.
ถามบอยเป็นไงบ้างขับรถคันนี้มา ออกทริปครั้งแรกออกทริปครั้งแรก
โอเคครับ โอเคพี่แต่ช่วงช่วงที่รถติดตรงหน้ามามอธรรมศาสตร์
อ่า
ผมว่า
สรีระ
ปี๊บปี๊บมันสร้างปัญหาให้ผมนิดนึงเพราะว่าเอ่อเดิมที่ผมขี่รถฮาร์เลย์เนี่ยมันมันคล่องตัวกว่า
อ่ายัง จริงๆบอยอ่ะเริ่มขับรถตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่ได้เริ่ม
ก็มีได้เคยใช้ Honda Wave
อ่าเออ
นั้นก็คือใช้แบบขี่ไปอ่าโรงเรียนบ้างบางครั้ง
ทำไมต้องต้องเป็นวีลอด
คือผมมองยาวต่อไปเพราะว่ารถ V-Rod เดิมๆเนี่ยอ่าผมมองว่าสมรรถนะมันมันมันโอเคมันเหมาะกับผม
ทริปประทับใจ
อ่าของผมมีประทับใจอยู่สองสองสองมุมนะครับ มุมแรกที่เป็นทริปประทับใจอ่ารู้สึกอิ่มเอิบใจรู้สึกมีความสุขก็คือทริปแรกเลยกับอีกทริปหนึ่งในแง่ของอ่าเรื่องเรื่องที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับเราคือมันเป็นทริปที่ผมเดินทางไปกับเพื่อนๆประมาณอ่าเจ็ดแปดคันรถติดอยู่ครับเรากำลังจะแทรกรถเรากำลังจะจอด
อ่า
พอเรากดเบรกนิดเดียวแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยมันชึบหายไปแล้วเราก็ลงไปนอน รถก็ถลายไปชนกับอ่ารถกระบะเขาเรียกว่าเป็นเป็นอุทาหรณ์
เอาวันนี้ เป็นวันพระ
ครับผม
เราไปอยุธยาเดี๋ยวผมพาไปไหว้พระขอพรซะ
ดีครับพี่
ไอ้ทริปที่ประสบอุบัติเหตุแล้วอ่ะประทับใจเพราะมักคิดว่ามันเป็นเรื่องเลวร้ายแต่จริงๆเอามาเตือนใจเป็นเรื่องดี
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวนี้ผมพาไปไหว้พระ
โอเคครับพี่งั้นเราไปกันเลยไหมครับ
นะครับ อ่ะพร้อมพร้อมแล้วก็ไปไป
ขอบคุณมาก พี่พี่นัดใครไว้เปล่า
ไม่ไม่ ใครเนี่ย
คุณจะคิดครับ
อ๋อ แล้วโป้งอยู่แถวนี้เหรอครับ
สวัสดีครั
อ๋อ
บ เปล่าหรอก
ดีเจโป้ง อี เอฟ เอ็ม ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมขอไปไปด้วยเลยไปด้วยเลย
จะไปด้วยไปด้วยใช่ไหมอ่าได้ไปครับผม
เพิ่งมาถึงให้แต่งตัวอ่ะร้อนครับพี่ผมร้อนครับ
ไปเลยต้องไปต่อแล้วต้องไปต่อแล้ว
I talk to myself. Are you?
มาถึงสักที
สงสัยสงสัย
โอ้ดีเดี๋ยวจะมาบวชแล้วเนี่ย
ทำไม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ยังผมบวชแล้วพี่
อ๋อบวชแล้ว
ครับเดี๋ยวเบียดอย่างเดียว
เบียดแล้วดิ <laughs> แล้วพารุ่นน้องผมมาไหนเนี่ย
คือมาไหว้พระ เขาเขาคือเขามีทริปทริปที่แบบประทับใจแล้ว
วัดไหนเนี่ย
ครับ
เคยเกิดอุบัติเหตุ
อ๋
อ่าก็
ก็เลยแบบอ่ามา
อ
จะมาขอพร
นิดนึงมาขอพรไหว้พระ
สะเดาะเคราะห์ว่า
ครับ
ใช่คือ
งั้น
สะเดาะเคราะห์
อยุธยาเนี่ยมีมีหลายวัดมาก
ครับและและนี่วัดวัดอะไรอ่ะ
ถูกไหม วัดวัดหน้าพระเมรุ
พระเมนใช่
อ๋อวัดหน้าพระเมรุ
อ่าก็คือวัดยาที่เราคุ้นเคยคือมีวัดใหญ่ชัยมงคล
อ๋อ
ครับ
ใช่
วัดพนัญเชิง
เขาของเจิงเขาของจองวัดใหญ่ชัยมงคลวัดมงคลบพิตรนะ
อ่า เอาเยอะที่เนี่ยเยอะ
เยอะเยอะ
ฮะ
แต่ว่าที่ทำไมที่มาที่นี่
ครับทำไมพี่
คือวัดเนี้ยเป็นวัดที่ โบราณสถานหรือพระพุทธรูปที่เราจะไหว้เนี่ย
ครับ ครับ
ตั้งแต่ยุคของ อ่า
อย่าบอกนะว่ากรุงศรีอยุธยา
ค่ายกรุงศรีอยุธยา
จริงไง
ถูกต้องครับ
โอ้
อืม
คือ
ยสองสามหนึ่งศูนย์
เป็นวัด
ครับ
ใช่ห้าร้อยกว่าปีอะ
โอ้ยก่อนกรุงแตกเหรอ
ใช่
แม่เจ้าเอาไหนบอกพม่าเอาไปหมดแล้วไง
ไม่ใช่อย่าเพิ่งยังไม่เป็นไรยังเหลือคือวัดวัดเดียวที่สมบูรณ์ที่ไม่ถูกไม่ถูกทำลายใน
อ๋อยังเหลือ อ๋
เอ
ยุคนั้นคือวัดนี้
อ
อโอเค
นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไป
เฮ้ยแต่ผมรู้เรื่องนะเรื่องสงครามสองสามหนึ่ง
ได้
เอาเลย
ศูนย์เนี่ย
เอาเอาเอาไหมพี่
เอาเลยงั้นเดี๋ยวถามถามถามน้าโป้ง
ถอดเสื้อผ้าก่อนไหมก่อนคุยไหม
อ่ะได้ได้ เอ่อถามน้าบอยก่อน
ครับ
น้าบอยครับปกติเนี่ยเวลาอยู่บ้าน
ครับ
มอเตอร์ไซค์เนี่ย ใช้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง
ก็นั่งมองมันครับพี่ไม่ไม่ค่อยได้ขี่ครับ
อืม
ฮะ
นั่งมองนั่งชื่นชมแล้วก็ขี่รถออกมา
อืม
ขับรถออกมา ฮะ
คือหมายว่าขับรถมาคือขับรถยนต์
ขับรถยนต์ออกมาแต่ไม่ค่อยได้ขี่จอดทิ้งไว้อย่างนั้นเพราะว่ามันมันโอกาสใช้น้อยครับพี่สำหรับฮาร์เลย์นะ
อ่า อืม ทั้งสอง ทั้งสองคันเลยเหรอ
แต่ของเขาเนี่ยฮาร์เลย์นี่คืองานศิลปะนะ
อ่า
ครับ
อ่าได้ลงปฏิทินด้วยนะ
โอ้โหเห็นเขาแบบอืมเขาแบบ
ลงปฏิทิน
ใช่
ใช่
ฮะ
อืมอ่ะ
ปฏิทินแม่โขง
นั่งภูมิใจครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หัวลม
อ่าเดี๋ยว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 ป้อง
ฮะ
พี่บี้นั่งคุยดีกว่ามั้งพี่พี่ได้ไม่เมื่อย
ใช้ ใช้ในโอกาสไหนบ้าง
มอเตอร์ไซค์ผมอะเหรอ มอเตอร์ไซค์ผมว่าใช้ในกรุงเทพใช่ไหมก็ขับไปอ่านสปอร์ตเท้าอินเท้าบ้างเลียบด่วนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือในวันที่จราจรมาติดขัด
ไป ผมว่าไปไหว้พระกันต่อดีกว่า
ไม่ว่า
เอาเลยอ่ะพี่
อ่ะไป
ถึงแล้วครับน้าโป้งที่ที่ผมอยากนำเสนออยากพามาเลย
โอ้ยผมเคยมาแล้ว
แต่ผมยังครับ
นี่นี่จำไม่ได้เมื่อเมื่อก่อนนี่เมื่อสองปีก่อนเขาเคยพามาอยาก
ครั้งแรกครั้งแรก ครับ
นี่
ไปเนาะ
ไปผมพาไปดู
ได้ครับพี่ไปเลยครับ
ไปไป
เฮ้ยได้นะ
อ่า
ได้นะไหวนะ ฮัลโหล
A hamster in a wheel.
ฮัลโหล
I wish I could jump over the walls. I'm so bored with everything. Disconnected from the world. I'm so bored with everything.
พี่ออมสวัสดีครับ
โอ้ยพี่ออมสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บพี่ออมครับ
ไปไงมาไงกัน
นี่พี่ออม็คนเจ้าของดูแลที่นี่
ก ครับพี่ออม อยากมาดูอยากมาดูเพราะว่าอ่าคุณบ๊อบเนี่ยบอกว่าอะไรนะนี่คือที่เดียวในโลกนะที่มี
ครับ ใช่ครับพี่ที่มีลูกช้าง
ช้างมาเล่นน้ำ
ครับเป็นเป็นศูนย์คัดสายพันธุ์ช้าง
อื
ครับ
ม
นะ
พี่ออมครับก็คืออยากจะถามว่าในส่วนจริงๆแล้วที่พระเนียดช้างหลวงเนี่ยครับ ทำอะไรบ้างเกี่ยวกับช้างเนี่ยครับ
งานของเราเนี่ยก็คือบำรุงช้าง
ครับ
ให้มีอนาคตต่อไปให้ได้
ครับ
นะฮะให้เขาควานเนี่ยสามารถเลี้ยงช้างของเขา
ครับ
แล้วสร้างความงดงามแบบสมัยโบราณ
อืม
เราอยู่ข้างพระบัลลังก์งดงามยังไงเราก็จะต้องมีหน้าที่ไปสู่ตรงนั้นให้ได้
ครับ อืม
แล้วว่าบำรุงพันธุ์เขาให้งดงามไปข้างหน้าให้ได้
อืม
เอ๊ะผมเคยเห็นแบบที่อื่นบางทีก็มีเลี้ยงนะแล้วก็แบบ
อืม
รับบริจงบริจาคอะไรเงี้ยคือบางทีมันเหมือนแบบบางคนมองหรือว่าผมเคยอ่านข่าวเงี้ยก็จะบอกว่ารักช้างบ้างแกล้งรักบ้างอะไรเงี้ยช้างเป็นของขายบ้างอะไรเงี้ย
อืม เอาอย่างนี้ดีกว่า มันมันเป็นโลกที่มันมัน มันล้าสมัยไปแล้วผม
ครับ
นะฮะก็ให้คนไทยเนี่ยมีสติ
ครับ
นะครับต้องไปดูคนจริงเขาเลี้ยงช้าง
ครับ
อืม
จะดูมอเตอร์ไซค์มันก็ต้องดูคนขับฮาร์เลย์ด้วย
อ่าเอาเข้าเรื่อง
นะว่าคนจริงเขาอยู่บนฮาร์เลย์ได้ยังไง
ครับผม
ใช่
คนเลี้ยงช้างจริงๆที่อยู่บนคอช้างก็เหมือนคนขับฮาร์เลย์ใจเดียวกัน
ครับ
นะฮะ
อืม
แต่ช้างแพงกว่านะครับ
มันพูดอาจจะไม่เพราะนะฮะมันอาจจะนั่นเพราะว่าเราอยู่กับสัตว์น่ะนะฮะเราไม่ได้มานั่งป้อยอใคร
ครับ
ครับ
อืม
นะครับ
โอ้สิ่งที่พี่ออมทำขึ้นมาเนี่ยผมคือผมเคยมาเมื่อสองปีละแล้วก็พอมาครั้งนี้อีกโอ้โหเห็นความสมบูรณ์เห็นการเจริญเติบโตเลยเพราะเห็นลูกช้างเยอะมาก
อ่า
คือเราต้องเลี้ยงดูดีอ่ะกว่าเขาจะออกลูกมาแบบเนี้ยนะฮะแล้วแล้วแผนการในอนาคตจะจัดการยังไงกับตัวพะเนียดช้างหลวง
อ่าใช่ ก็ที่นี่เนี่ยเราก็จะสร้างเหมือนกับเป็นเมืองเมืองหนึ่งในอนาคตนะฮะเป็นเมืองโบราณเลยนะแต่เราอยู่กันจริงๆไม่ต้องแต่งชุดไทยล่อนักท่องเที่ยวหรอกเราอยู่กันอย่างนี้นี่แหละ
ครับ อืม ครับ
ใส่ชุดฮาร์เลย์ขี่ช้างก็เป็นไปตามยุคสมัยของเรา
พร้อม
ครับ
ครับ
นะครับแต่วันไหนอยากจะดูแบบอดีตเดี๋ยวเราจัดให้ก็ได้เป็น
ครับ อื
ครับ
ม
จ๊อบๆไปแต่เราจะมีชีวิตชีวิตเนี่ยควบคู่ไปกับการเจริญเติบโตของโลกนี้
อื
อ๋
ช้างผมผมจะ
ม
อ
ทันสมัยตลอด
ครับ
ครับ
นะไม่ต้องห่วงหรอกเมื่อเมื่อสิบปีที่แล้วยังเดินเล่นอยู่พัดพงเลยนะ
ครับ ครับ อ่
อ่าบาง
ช้างอ่ะ คือมัน
า
ตัวยัง
ไม่มีไม่มันจะไปกับยุคสมัยเราหมดอ่ะ
บางตัวยัง
ครับ
ครับ
นะฮะ
อ่า
ว่าตอนที่ไปเนี่ยเขาก็นึกว่าพัดพงดีกูก็ไปก็เห็นคนเขาชมพัดพงกันเลย
อันนี้พูดถึงลีดมาถึงคำถามที่ผมสงสัยอยู่เลย ว่าช้างส่วนใหญ่ใน อันเนี้ยที่นี่ครับมาจากไหนครับ
ทุกสารทิศคือเราไม่เลือกช้างเลย
ครับ
พะเนียดหลวงเป็นพื้นที่ของช้างมาแต่ในอดีตเป็นแผ่นดินสุดท้ายของช้างไทย
อ๋อก็คือ
อืม
คุณจะเป็นนักรบนะแล้วไปพลาดพลั้งฆ่าคนตายมาหกศพเจ็ดศพเราก็รับ
ครับ
นะฮะเราไม่ได้รับแต่ช้างทาส
ครับ
ช้างทาสใจดียอมมนุษย์ทุกอย่างเราก็รับ
อืม ครับ
นะช้างแก่ไปไม่รอดแล้วก็รับ
รับหมดครับ
ไอ้ช้างหนุ่มช้างสาวซ่าเต็มที่พวกคนไม่เข้าใจไล่แทงคนก็รับเอามาแล้วก็มาคุยกันใหม่
ก็รับมา
ครับ
พี่อ๋องครับสั้นๆง่ายๆเลยพี่ที่อยากจะฝากอยากจะบอกอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
คืออยากให้คนไทยนะฮะเข้าใจว่าเรามีเขาอยู่จริงๆ
อืม
ไม่ใช่ของเล่นเขาอยู่จริงๆจับต้องโตได้เลย
อืม
และอยากให้คนไทยยอมรับในความมีอยู่ของเขาไม่ใช่อนุรักษ์แบบภาพในกระดาน
อืม
นะฮะเมื่อเรายอมรับความมีอยู่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าการอยู่กับเขาเนี่ยมันลำบากมากมันเป็นวิชาที่ล้าสมัยนะ
อืมครับ
อืม
มันล้าสมัยแต่ว่าเราจะต้องพาเขาสู้ไปข้างหน้าให้ได้ไม่งั้นแล้วเขาสูญพันธุ์แน่หรือเราไปปล่อยป่าหมดเนี่ยก็เจอครับช้างป่า
อืม
อืม
ก็ยังแย่อยู่แล้ว
อืม
รบกับมนุษย์จะตายแล้วแล้ว
ใช่
ครับ
ถ้าไอ้พวกฉลาดฉลาดนี่ไปนี่มันจะไปสร้างกองทัพช้างแบบไม่ไร้ผู้
ใช่
อ่า
ควบคุม
อืม
นะฮะก็
อืม
ฉลาดกว่านะ
อยากให้เข้าใจนะนะแต่แล้วใครมีความคิดใหม่ๆยังไงมาคุยกันเพราะ
อืม
ครับ
ผมเองก็สมองเท่านี้ก็คิดว่าวิธีที่ทำอยู่เนี่ยดีที่สุดแล้ว
ครับ ครับ
นะแต่มันอาจจะไม่ดีเลิศเลยแต่ถ้าใครมีปัญญาใหม่ๆนะเรามานั่งคุยกันอย่างอย่างพวกฝ่ายกฎหมายเนี่ยเราก็อยากได้กฎหมายดีๆที่เข้าใจคนช้างเงี้ยกฎหมายส่งเสริมการเลี้ยงช้าง
ครับ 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 ครับ
อืม
อืม
ไม่ใช่ทำกฎหมายมาแล้วไปไม่ออก
อืม
เนี่ยมันมันก็จะแย่
อืม ทำให้กฎหมายเนี่ยมันใช้งานได้จริง
คือมาปรึกษามาคุยกันนะ
ฮะก็พูดง่ายๆว่าเข้ามาเที่ยวที่นี่
อืม
ครับ
เป็นของคนไทยทุกคนไม่ใช่ของผม
ครับครับ
ครับ
นะครับแล้วเข้ามาด้วยความเคารพคนในนี้ว่าเขามีวิชาคชศาสตร์ชั้นสูง
ครับ
อืม
ครับ
อ๋อขอบคุณขอบคุณ
โอ้ยขอบคุณ
โอเค
มากครับพี่ออม
มากครับดีใจที่ได้มาเห็นครับขอบคุณครับพี่ยอมครับ
เต็มอิ่มครับ เต็มอิ่มมาก
ครับ
ครับ
เราวันนี้นะครับก็ถือว่าเราได้เรื่องราวดีๆนะครับในเรื่องเกี่ยวกับช้างลองลองพิจารณาดูนะครับว่าช้างกับเราจะอยู่คู่กันยังไงครับขอบคุณพี่ออมครับขอบคุณมากครับพี่ออมครับ
ขอบคุณครับพี่ยอมครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ได้ปั้มช้าง
อ่า
คุณได้ทำอะไร
ได้เล่นกับช้างลูกช้างครับพี่
โอ้
มาเที่ยวที่รู้สึกอ่ะนะบอยก่อนรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกน่ารักพี่อยากอนุรักษ์ไว้
อืม
อืม
เห็นคุณค่าของเขามากขึ้น
คือผมว่า
แล้วโป้งเนี่ยนี่ครั้งที่สองแล้ว
อันนี้ครั้งที่สองแล้ว
อืม
สมัยก่อนผมเคยเจอห่านไล่ด้วยนะครับ <laughs> คือผมจะบอกว่ามันคือความยิ่งใหญ่อะแล้วแบบเรามาเนี่ยมันก็จะภูมิใจในความเป็นชนชาติเพราะว่าเออเดี๋ยวนี้
นี่เป็นสัตว์ประจำชาตินะพี่
คือเดี๋ยวนี้เราไม่เห็นเพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยก็มีอยู่ไม่กี่ที่
อืม
ครับ
แต่ว่าที่เนี้ยมาเมื่อไหร่ก็ประทับใจเพราะว่าเขาดูแลดีอ่ะ
ครับ
อืม
ผมไม่เห็นอย่างหนึ่งนะพี่ซีดีอะครับยังไม่เห็นที่ว่าเอามาแขวนหางช้างไม่มี
อ๋อไม่ใช่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออ๋ออันนั้นอันนั้น
ผมคาดหวังว่าจะมาเจอมากเลยพี่
อ๋อไม่มีครับ
ไม่มี
แล้วไม่มีแล้ว
อันนี้มีแต่ความน่ารักความสนุกสนานจาน
ครับ
เนี่ยอิ่มไหมอิ่มไหมเที่ยวมาเที่ยวอิ่มไหม
แต่เมื่อกี้ผมปั้ม อิ่มใจแต่หิวท้องอ่ะ
อ่าโอเค อ่าได้เดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมพาไปอีก ครับอาโป้งปะ
อุ้ย
โอ้ยหิว
อาจารย์บ๊อบเดี๋ยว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 นี่พามาขอข้าววัดกินเหรอ
ร้านอาหารครับอาโป้ง
ก็คือเราหมดตังค์แล้ว
ร้านอาหารเนี่ย
คือผมอธิบายไม่ได้จริงๆคืออยากให้มาดูเองว่าบรรยากาศเป็นยังไงและที่นี่เพิ่งเปิดไม่นาน
ครับพี่ อ๋อ
ต้องดูเหรอ
อืม
ใช่ต้องมาต้องมา
เฮ้ยชื่อคุ้นๆด้วยอ่ะ
ใช่อ่ะลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้า
เฮ้ย สันติซัง
ไม่ใช
ไม่ใช่ เอาไปไปไปเชิญครับเชิญครับ
่
เป็นไงบ้างนะ
สุดยอด
เออเอางี้ผมถามแบบ เอาแบบตรงๆไม่เฟกเลยนะ
ครับ
ก็คือผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งนั้นทั้งวันเนี้ยทั้งดิฟทั้งทริปที่ไปท่องเที่ยวแล้วอาหารการกินวันเนี้ย
อืม
one day trip อย่างเงี้ยนะกระโปรงรู้สึกไงบ้าง
โอ้โหมันคือการแบบเปิดโลกทัศน์อ่ะนะบอยเนาะ
ใช่ครับ
คือแล้วไม่เหนื่อย
อืม
มันสบายใช้เวลาก็ไม่เยอะเอ่อคุณอาจจะแบบ เอาสมมติว่าเป็นชาวกรุงเทพนะออกจากกรุงเทพมาสักสี่ห้าชั่วโมงอ่ะได้อะไรกลับไปเพียบอ่ะ
อืม
อย่างเช่นการเล่นน้ำกับลูกช้างอ่ะ
ใช่
เห็นเขาก็มีความสุขแล้วอ่ะ
อืม
เราได้ไปจับบางคนกอดบางคนโอ้โหดันกันสนุกสนาน
อืม อืม
แล้วก็ได้เห็น ประวัติความเป็นมาของชาติเราเขาบอกว่าเราจะเติบโตอย่างแข็งแรงไปในอนาคตได้เนี่ยเราต้องรู้จักเรียนรู้อดีตมันมีทั้งสิ่งที่เจ็บปวดมันมีทั้งสิ่งที่น่าชื่นชม
อืม
พาลูกหลานมาพาเพื่อนพาอยากพาวัยรุ่นมา
อ่ะ
อืม
ใช่ครับ
บอยเป็นไงบ้างครับ one day trip แบบนี้
คือมาอยุธยาเนี่ยผมมองว่ามัน หนึ่งใกล้สองมันได้เห็นอ่าโบราณสถานคือด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนขับขับขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
ซึ่งอ่าการที่เราขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเราก็อยากเห็นวิวทิวทัศน์ที่มันแปลกตา
อืม
ทีนี้เราออกมาจากกรุงเทพนิดเดียวไม่กี่โลมาถึงเห็นเมืองเก่า
อืม
อ่าขี่ผ่านไปเห็นอ่าตรงนี้เป็น โบราณสถานต่างๆเงี้ยครับแล้วก็คือถามว่าก็เคยมา
อืม
แต่เคยเป็นขับรถมา มันก็จะเป็น
อืม
feel ที่มีกรอบอยู่ในรถ
อ
หรือเวลาเราเดินเราก็มันคนละคนละอารมณ์กัน
ืม
อ่า
การที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยมัน วิวมันผ่านไปแล้วเราสามารถรับเสพวิวทุกอย่างเนี่ยได้ได้เยอะมาก
แล้วผมชอบตรงที่ว่าสายลมมันปะทะ
ใช่ ผมนี่ไม่ปิดหมวกเปิด
สายลม สายสายลมมันโอบอุ้มเราไป
อ่
ใช
อื่
า
มแล้วก็ไม่เหนื่อยที่สำคัญ
ครับผม
แล้วก็ใช้เวลาน้อย
อืม
อืมและที่สำคัญอาหารอร่อย อร่อยจนผมจำเบอร์ร้านนะ
อ๋อ
ได
ของอยุ
ครับผม
ของบ้านอยุธยาลม
้
ได้
ได้เลยทีเดียว
ใช่ครับ
เข้าใจครับเข้าใจ
อืม
กับเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำเสนอวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องเที่ยวอะไรก็ตามแต่นะครับ
ครับ
น่าสนใจ
ครับ
เราหวังอ่าเราหวังว่าจะได้รับความสนใจจากท่านผู้ชมนะครับ
มากอืม ครับ
ครับ
กับรายการ
Street Rider Holiday
Street Rider Holiday
วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีคร
ับ
ครับ
ั
ปลาม้าอร่อยมากปลาม้า
บสวัสดีครับ